สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วังน้ำเขียวนะคะ โคราชค่ะ เราจะมาที่งานเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะ เขาจะมีงานวันที่ 11 ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
วันนี้เรามาเป็นวันที่2ใช่ไหม
เราจะ เป็นวันที่2ที่เขาจัดงานค่ะ เราจะพาไปดูดอกไม้สวยๆในงานนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ อันนี้ที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เรามาประมาณ9 โมงกว่าๆ แต่ว่าคนค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้เขามีอะไรขายบ้าง มีส้ม3 โล 100ด้วย
กูลงรถได้กูไปแน่วแน่แน่แล้วมาแต่ไกลก็แล้วแต่
คนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถึงแม้ วันนี้จะเป็น
300
อ๋อ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
เรานะไอ้นั่นอยู่ตรงนั้น
หอมแดงถูกมากเลย
วัดไปงานนี่ดีกว่า
นี่มีนกด้วย
เหลือง
ที่ร้านนก ร้านปลาองอาจ มีนกหงส์หยกค่ะ ตัว200มีลูกชิ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ขายของ อันนี้เป็นทางเข้าในงานนะคะ ทางแฉะนิดหน่อย ของกินเยอะมากเลยค่ะ แล้วตรงไหนเป็นที่เราจะถ่ายรูปอะคะเนี่ย ใช่ ร้อน แป๊บเดียว โห ของขายเยอะมากเลย
ของกินเยอะมากเลยอุ้ยข้าวอะไรนะ
เขาเก็บว่าว อันนี้มีขนมโบราณนะ มีขนมนางเล็ดน้ำแตงโม แล้วเขาเก็บว่าวย่างเตาถ่านด้วย น้ำผึ้งมะนาว ชมพู่สวยมาก ฝรั่งโล40
นะคะ ถามได้ซื้อได้นะ
มีไอติมกะทิด้วย ไวน์มันมีสองอย่างเหรอคะไวน์หวานกับไวน์ฝาด
มีทั้งไวน์หวานแล้วก็ฝาดค่ะลูกค้า ลองชิมดูนะคะ
ค่ะมันต่างกันยังไงคะไวน์หวานกับไวน์ฝาดเนี่ย
อายุกันหมักต่างกันค่ะลูกค้า
อันนี้คือไวน์
อันนี้เป็นไวน์หวานองุ่นค่ะ ตัวนี้อายุกันหมัก2 ปีนะคะ ถ้าเป็นไวน์ฝาดอะตัวไวน์ฝาดจะเป็นไวน์ฝาด10 ปีนะคะ
ฝาด10 ปี
ค่ะ
อ๋อไวน์หวานนี่จะ2 ปีแล้วราคาไวน์หวานนี่ขวดเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 200ค่ะ
แล้วไวน์ฝาดนะคะ
ไวน์ฝาด750 บาทค่ะ คู่ละ1,500
อันนี้ของยี่ห้ออะไรนะคะเนี่ย
ไก่ชนค่ะลูกค้า
อืม รสชาติดี
แต่วันนี้เอามาเซลล์ให้ราคาถูกๆเลยนะคะ
โหแรงเหมือนกันเนาะ
แรงค่ะ
ก็คือไวน์หวานเนี่ย
ดูก่อนได้ชิมได้นะคะลูกค้า
ไวน์หวานนี่ทำไมมันถึงมีหลายสีอย่างเงี้ยคะ
มันมีหลายรสชาติค่ะ มันจะมีทั้งไวน์แดง ไวน์ขาว มีลิ้นจี่ มีมัมเบอรี่ มีกระชายดำแคนตาลูป แล้วก็ตัวข้างบนเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าไวน์ฝาดอะคะเหมือนกันไหม
ไวน์ฝาดก็จะมีไวน์แดง ไวน์ขาว สตรอเบอรี่ แล้วก็กระชายดำค่ะ
อ๋อก็คืออย่างนี้จะขวดละ200 บาท
ใช่ค่ะ
ส่วนฝั่งนี้ขวดละ
750ค่ะ แต่วันนี้เอามาเซลล์ราคาถูกๆถ้าซื้อเป็นคู่ก็ให้ไปเลยค่ะ คู่ละ600
600นะคะโอเค
ค่ะ เซลล์ให้ถูกๆเลยค่ะลูกค้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
แท้ก็200 บาทนะครับพี่บนหัวพี่ครับ
รับคนละครึ่งค่ะ เข้ามาดูของก่อนได้ค่ะ คนละครึ่งนะเด้อ
ปีเลยซื้อแม่งเขาฟองไหมจ้า กังหันก็มีหมวกสวยๆไหมลูก มันร้อนนะใส่หมวกสวยๆดีกว่า
ไว้ทางนี้เหรอคะ พี่แอฟอ่ะ นี่ไง อ้าวใครถ่ายอ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่งานเทศกาลดอกเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะอำเภอวังน้ำเขียวนะคะบรรยากาศสดชื่นสวยงามมากเลยนะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศอันสวยงามนี้ได้เลยค่ะ ตามไปดูค่ะ
เอาไปเข้ามาเข้ามา
ได้แต่ว่า
ไอลมม่องเลย
เดินมาทางนี้เลาะทางนี้
เป็นไงคะเมื่อกี้ตกลม
<laughs> ถ่ายรูปไว้ด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> ถ่ายรูปเท้า
มีความรู้สึก
สแกเชอร์ชอบขี้เปิด
รองเท้าใหม่ด้วยค่ะ
รองเท้าใหม่ด้วย
เท้าใหม่
เอ็นดู เนี่ยมานี่เลยพี่
เราเข้ามาที่นี่ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมบรรยากาศได้ ดอกไม้ ดอกเบญจมาศก็มีหลายสีหลายหลากนะคะ ตอนนี้เรามาเนี่ย9 โมงเช้าก็มีคนเยอะเนื่องจากวันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ สวยมากจริงๆ สวยสวย มาจากจังหวัดไหนกันคะเนี่ย
มาจากโคราชนี่แหละจ้ะ
อ๋อ แล้วงานนี้มาทุกปีไหมคะ
มาทุกปีจ้ะ
มาทุกปีเลยเหรอคะตรงถ่ายตรงรูปตรงไหนสวยสุดคะ สวยทุกที่ สวยทุกที่ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวยจังค่ะ มาถ่ายกัน
เบญจมาศวังน้ำเขียว
งานนี้เขามีทุกปีไหมคะ
มีทุกปีค่ะ จัดมา 20 ปีแล้ว
แล้วจะคนจะเยอะช่วงไหนคะ ตอนกี่โมงคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ย
คนจะเยอะช่วงเช้าช่วงเช้าจะเป็นหมอกค่ะ ช่วงเช้าประมาณ6 โมงคนจะเยอะมาก
แสดงว่าช่วงเช้านี่จะเป็นช่วงพีคเลยเนาะ
ใช่ จะเป็นหมอกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะหมอกลงค่ะ
แล้วตอนเย็นๆจะบรรยากาศดีไหมคะ
ตอนเย็นก็บรรยากาศดีค่ะ ประมาณ4 โมงเย็นคนจะเยอะ
แล้วเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะ จนมืดเลยค่ะ
แต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ติ๋ม
10 20 กุมภา
20 กุมภา
ลาบานเลยนะ
มันก็ถุง โอ้ชุดนี้ร้าน อันนี้เราก็ได้ของ จากงานมาด้วยนะคะ เป็นผ้าถุงค่ะ นี่ ได้ผ้าถุงมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะงานดอกไม้บาน ไม่ใช่ค่ะ งาน ดอกเบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะ ก็จบลงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ